ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วง
ชื่นช่ำคำฟ้าสุขทว
วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหีน้าโดยประภารัตน์ ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง เรามีป่าไม้ สอง
วันนี้ที่พี่ให้หัวข้อที่จะมาคุยเรื่อง Land Bridge พอดีเสียงไม่ค่อยมี กำลังเท่าไหร่นะคะพี่ยัง ต้อง เจาะเลือดมาต้องอดน้ำอดอาหารเนาะ
ครับ
คราวนี้กังวลว่าจะไม่ได้ออกรายการกับคุณออสก็เลยรีบโทรมายังไม่ได้รับประทานอะไรก็เลยยังไม่มีแรง
<laughs> ครับ
ทีนี้กลับมาถึงเรื่อง Land Bridge อยากจะเอ่ยชื่อถึงคนคนหนึ่งซึ่งที่รู้จักที่จังหวัดหนองคายแล้วก็สนิทกับท่านมาก เป็นเจ้าของร้านหนองคายสบายดี ท่านเป็นคนระนองชื่อปลัดไพรัตน์นะคะเดิมเด็กพี่เคยไป ได้มีตำแหน่งเป็นคุณนายในอำเภออยู่หนองบัวลำพูแล้วก็ได้ไปเจอกับท่านแล้วก็เจอกับท่านรัฐมนตรีช่วยชัยยาพรหมานี่แหละปลัดไพรัตน์นี่ก็เคยอยู่หนองบัวลำพูมาก่อนณบัดนาวก็ย้ายอยู่หนองคายตรงหนองสองห้องก็ขออนุญาตโฆษณาให้เลยนะคะจะมีร้านที่ชื่อหนองคายสบายดีที่เราไปแต่งชุดเป็นอาหรับราตรีอะไรกันเนี่ยคุณออสเคยไปหรือยัง
อืม <laughs> อย่างครับผม
โอ้เดี๋ยวพี่ส่งรูปเข้าไปจะเห็นมหัศจรรย์มากเลย
อ่า ครับ
เราก็เอา ตะวันออกกลางมาถ่ายรูปเป็น สวยงามกันใหญ่มันเป็น prop นะที่จะได้ไปถ่ายคราวนี้กลับมาถึงเรื่องระนอง ระนองนี่เป็นชื่อกล่าวขานมานานในความคิดของครอบครัวชูกลิ่นนะคะเพราะว่า คุณพ่อเนี่ย เป็นพ่อจำรัสชูกลิ่นเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณลุงจำชื่อไม่ได้ละที่เป็นเจ้าของจันสมระนอง เคยได้ยินคำว่าโรงแรมจันสมธาราไหมคะ
อ่า <laughs> ก็ยังครับ
มันมีน้ำพุร้อนนะคะคุณออส
อ่า อ๋อครับครับ
ที่เคยไปเที่ยวตอนเด็กๆแล้วก็ คุณลุงอีกท่านหนึ่งเป็นเพื่อนรักของคุณพ่อนะคะท่านเคยเป็นปลัดจังหวัดหนองคายแล้วก็เคยไปเป็น ผู้ว่าแม่ฮ่องสอนแล้วไปเป็นผู้ว่าระนองนะก็เดี๋ยวนะ ชื่อคุณลุงอะไรจะไม่ชื่อคุณป้าสุภาพนะ คุณลุงผู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะนึกชื่อท่านออกท่านก็น่ารักมากแล้วก็ต่อมาท่านก็ไปสุโขทัย แล้วก็เรียกตุ๊กมาช่วยลุงทำหน่อยแล้วอุทยานประวัติศาสตร์อะไรสุโขทัยอะไรเงี้ยศรีสัชนาลัยนะคะเดี๋ยวก็จะค่อยๆออกชื่อท่านมาตอนนี้ไม่ได้กินอะไรนะก็เลยคิดไม่ออกคราวนี้กลับมาถึงแลนด์บริดจ์ ระนองมีความสำคัญอย่างไร นะคะระนองเป็นชื่อเดิมอ่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเมืองที่เรียกว่าฝนแปดแดดสี่ ฝนเยอะ แดดน้อย แต่ก่อน มันมาเรียกมาจากคำว่าแร่นอง แร่นองนี่มีน้ำพุร้อน
อืม ครับ
มีภูเขาป่าไม้ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็แต่ก่อนเนี่ย มันมีชื่อว่าชื่อเยอะแยะไปหมดจนกลายเป็นระนองจนได้ที่พี่ให้ความสำคัญกับที่นี่ก็คือเพื่อนวปอคนหนึ่งเคยเป็นรองผู้ว่าที่นี่แล้วต่อมาเนี่ยท่านได้เป็นผู้ว่าอีกหลายจังหวัดนะคะ นะคะชื่อท่านประภัสมาลาการนะคะคราวนี้สมัยรัชกาลที่1และ2มีการค้นพบตะกั่วดำเขาเรียกตะกั่วดำนะคนสมัยก่อนหรือเราเรียกว่าแร่ดีบุกนะคะ ในปัจจุบันจำนวนมากต่อมาในสมัยรัชกาลที่5ครั้งเสด็จประพาสเมืองระนอง ปีรศ109หรือพศ2433มีการค้นพบน้ำพุร้อนเนื่องจากมี เหมืองแร่อยู่เต็มเมือง พระองค์ทรงพระราชทานชื่อถนนในเขตเทศบาลเมืองระนองคล้องจองกันคือรัชกาลที่5เนี่ยท่าน ก็เกิดบังคารสีชมพูและท่านคนโรแมนติกนะ น่ารักมาก ท่าน มีรูปท่านที่ทอดปลาทูจำได้ไหมน่ารักน่ารักที่ท่าน แบบใส่ผ้าขาวม้าแล้วก็ทอดปลาทูอ่ะ นะคะท่านก็ถนนชื่อคล้องจองกัน10 สายก็คือ ท่าเมืองเรืองราชท่าเฉลิมเพิ่มพูนชนระอุ ฟังดีๆนะชนระอุลุวังกำลังทรัพย์ดับคดีทวีสินค้าผาดาด แสดงว่าชื่อชนระอุนี่ต้องอยู่แถวแถว อะไรคะ แถวแถวน้ำพุร้อนเนี่ย
อืมครับ
ชนแปลว่า น้ำระอุแปลว่าเดือด ถูกไหมคะ ทีนี้ ก็เป็นเมือง พระราชทานชื่อตามสถานการณ์การใช้ประโยชน์อย่างชนระอุก็คือถนนน้ำร้อน ทรงบันทึกไว้ว่าทางไปบ่อน้ำร้อนก็เลยชื่อว่าชนระอุนะคะ กลับมาถึงเมืองระนองเมืองระนองเนี่ย มีธุรกิจสปา แช่บ่อน้ำร้อน และหลายๆอย่างมากเลย จะ ท่านผู้ฟังจะเชื่อไหมคะว่าคนที่คิดเรื่องการทำ ตัดทะเลกับ เหมือนกับเชื่อม น้ำทะเลจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งประเทศไทยในด้ามขวานของเราเนี่ย ก็คือภาคใต้นะคะ
ครับ
มีอยู่ในทะเลหรือมหาสมุทรสองมหาสมุทร คือมหาสมุทรทะเลอันดามันกับอ่าวไทย ทะเลอันดามันอยู่ฝั่งซ้าย อันดามันอยู่ ฝั่งซ้ายแล้วก็อ่าวไทยอยู่ฝั่งขวา นะคะระนองอยู่ที่ฝั่งอันดามันฝั่งซ้ายที่มีมันก็เป็นทะเลลึกเนาะที่เรามีสึนามิอะไรเนี่ยแต่อ่าวไทยเนี่ยเป็นอ่าวปิดคือเราเป็นด้ามขวานแล้วตรงขวานก็จะเป็นแถวพัทยามันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีคลื่นลมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามนะคะคราวนี้ มันมีในมนุษย์เนี่ยเราเดินทางค้าขายกันโดยเรือจำได้ไหมคะที่บอกว่าเรือใบอ่ะ
ครับ
ที่พี่เคยเล่าฟังว่าตำนานพระอุรังคธาตุทำไมพระมหากัสสปะเถระเนี่ย ถึง ใช้เรือใบเรือใบก็คือต้องเอาลม มนุษย์เราใช้ธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ก็เอาลมพัดมา เราก็เลยทำให้เกิดตำนานพระอุรังคธาตุหลายๆแห่งที่พี่เคยเล่าให้ฟังแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเจดีย์ที่อยู่ตรง โบสถ์วัด หลวงพ่อพระไสยก็เลยที่เราเรียกว่าเจดีย์ยักษ์จำได้ไหม
ครับ
จริงๆ พระพายนะคือยักษ์เป่าลมอ่ะ ถ้าไม่มีลมเรือใบจะพาพระอุรังคธาตุมาถึงจังหวัดหนองคายเนี่ย แล้วนี่ที่กำลัง ได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้ทำเรื่องเสนอเรื่องงบประมาณนะ ทำเรื่องตำนานพระอุรังคธาตุอยู่เดี๋ยวเราจะพูดในการต่อไปนะฮะคำว่า land bridge คืออะไรกลับมาถึงว่า ในทั่วโลกนี้โลกนี้กลมนะคะไม่ใช่แบนนะคะ โลกเป็นเหมือนลูกบอลกลมๆเนี่ย คุณออส
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางค้าขายเนี่ยมันต้องข้ามทวีปใช่ไหมถ้าเราไป อ้อมแหลมกู๊ดโฮปบ้างอ้อมแหลมอะไรของอเมริกาใต้บ้างมันเสียเวลาไหมคะ เราต้องการตัดเอาสินค้าไปขายประเทศที่ร่ำรวยเอาเงินกลับมา
ครับ
เหมือน ด้วยกันที่สามเนี่ยท่านลงไปค้าขายกับจีนแล้วเอาเงินกลับมาพัฒนาบ้านเราแล้วก็เอาเศษกระเบื้องมาแปะวัดด้วยเนาะซึ่งวัดสวยงามจนบัดนี้พวกกังไสอะไรเงี้ย ไม่ใช่กังนำนะ
<laughs>
กังนำนั้นอยู่เกาหลี
ครับ
นำตายมันก็เลยเกิดการขุดคลอง ถูกไหมคะ มันจะมีคลองสุเอซ กับคลองปานามาคลองปานามาเนี่ยมันจะตัดตรงประเทศปานามา มัน ทวีปอเมริกาเหนือก็คืออเมริกากับแคนาดาถูกไหมคะ แล้วก็เม็กซิโกส่วนทางใต้มันจะมีคอคอดเนี่ย ก็ตลกดีโลกเราออกมาทำไมเป็นรูปลักษณะนี้เนาะ ตอนที่โลกเราหลุดจากดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็เราไม่อยากไป อเมริกาใต้แล้วก็ตัดคลองปานามานะคะทีนี้มาที่คลองสุเอซคลองสุเอซจะตัดตรง
ครับ
ประเทศทางอาหรับอะค่ะแต่คลองสุเอซนี่เป็นอะไรที่ ตัดแล้ว ระดับน้ำจาก น้ำทะเลฟากหนึ่ง ไปอีกฟากหนึ่งเนี่ยต่างกันเยอะมากเลย
อืม
มันเลยต้องทำเป็น เหมือนกับเป็นคลองอะคลองเหล็กแล้วก็มีน้ำเนี่ยจะต้องเอาระดับน้ำเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงตลอดไม่งั้นเรือก็จมนะเพราะระดับน้ำต่างกันเรือก็พุ่งติ้วลงไปจากล่างมาบนเรือก็แตกถูกไหมคะตายหมด สินค้าก็หมดเหมือนกัน เพราะนั้นมันยากมากเลยเพราะฉะนั้นการผ่านคลองสุเอซเนี่ยก็จะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะคราวนี้คนที่คิดเรื่องการทำคอคอดกระเคยได้ยินไหมคะ
ครับเคยได้ยินฮะ
คอคอดกระเนี่ยคนที่มาทำคลองไทยหรือคอคอดกระเนี่ยคน เป็นคนจังหวัดหนองคายนะ
อืม
จะอดเอ่ยชื่อไม่ได้ ชื่อท่านสสสุเมธพรหมพันหาวเป็นคุณอาที่รักยิ่งของพี่นี่แหละ ท่าน เคยทำงานอยู่โรงแรมโอเรียนเต็ล แล้วก็เป็นคนที่ สั่งให้พี่ไป เนี่ยตุ๊กกลับมาจากเมืองนอกตุ๊กต้องไปสอบเลยนะ บัตรผู้ประกาศข่าววิทยุโทรทัศน์จะได้มาเป็นเลขาให้อาแต่พี่ก็ไม่ได้ไปนะ
อืม
กลับมาลงสจบ้านเราซะอีก เนาะ ก็คือสอบได้เป็นเหตุให้พี่ได้จัดรายการวิทยุนี่แหละก็มาจากท่านนะท่านเป็นประธานคลองไทยหรือคอคอดกระมาก่อนและเป็นคนคิดก่อตั้งที่จะแยกบึงกาฬออกจากจังหวัดหนองคายเอากลับมาถือว่าแลนด์บริดจ์คืออะไรเกือบหมดเวลาละเลยกี่นาทีคะ4 นาที
ก็ ครับผม
6 นาทีแลนด์บริดจ์คืออะไร สมมติว่าเราขุดคลองเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่เยอะมาก มากมายมหาศาลแล้วก็มีคนมา พูดว่าด้ามขวานของเราต้องถูกตัดออกไป ทางใต้ก็จะหลุดจากเราไปเราก็จะไม่มีพื้นที่สวยงามสี่ภาคเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็เกิดความกลัวของคนไทย ก็เลยมี คนหัวดีที่ยังค้นไม่เจอเป็นใครนะทำแลนด์บริดจ์ เพราะในอดีตเนี่ยที่ขุดคลองปานามากับคลองสุเอซเรายังไม่มี เรือจักรกลไฟดีๆเรายังไม่มี รถ พลังงาน รถแบบ16ล้อเนาะ หรือรถ ทางการไฮเวย์ที่สวยงามหรือเราก็ยังไม่มีพวก EV อ่ะนะ Electronic Vehicle ก็คือรถไฟฟ้าแต่ปัจจุบันนี้เรามีทั้งรถไฟฟ้า NGV LPG NPG มี น้ำมันมีอะไรเยอะแยะซึ่งการเดินทางโดยอย่าง TGV เนี่ยโดยรถไฟความเร็วสูง600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณออเชื่อไหมพี่ไปเนี่ย ลืมตามองนะมันเป็นลายไปหมดเลยนะมันเร็วเกินเนี่ย600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ถ้าเทพหนองคายก็ชั่วโมงครึ่ง เสียเวลาจอดอีกนิดนึงไง มันกว่าจะเบรกเอียดนุ่งถลายเป็นไกลอยู่ นะคะอันนั้นของฝรั่งเศสเขาใช้พลังงานที่ชื่อว่าพลังงาน อื่นก็ไม่ได้นะ รถมันไม่เสถียรก็ต้องใช้พลังงานนิวเคลียร์แลนด์บริดจ์คืออะไรก็นี่แหละมีคนหัวดีคิดว่าไม่ต้องขุดแล้วเอาแลนด์บริดจ์เลย คือการเป็นการโครงการสร้างสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอ่าวไทยอันดามัน หรือ Land Bridge เป็นเมกะโปรเจกต์ที่มุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของการคมนาคมโดยจะเชื่อมโยงท่าเรือชุมพรเข้ากับท่าเรือระนอง ฝั่งขวาของด้ามขวานที่อยู่ทะเลอ่าวไทยเนี่ยคือชุมพร ฝั่งซ้าย ของ อันดามันของประเทศไทยอยู่ในทะเลอันดามันก็คือระนอง ก็เลยใช้ ถนนเชื่อมงั้นเถอะเป็นสะพาน
อืมครับ
ก็เหมือนถนนน่ะแต่เป็นถนนที่ยาวมากสะพานยาวมากแห่งใหม่ดังไร้รอยต่อเพื่อส่งเสริมการขนส่งทางน้ำให้ทันสมัยเพิ่มขีดความสามารถทางเศรษฐกิจของประเทศไทยกับนานาชาติ
ครับ
โดยจะสร้างท่าเรือชุมพรให้ทันสมัยพร้อมทั้งพัฒนาท่าเรือระนองให้เป็นประตูการค้าฝั่งอันดามัน และพัฒนาทางหลวงพิเศษคือมอเตอร์เวย์รวมทั้ง รถไฟรางคู่และ ระบบท่อที่จะมีส่วนช่วยประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำนะคะ Transshipment Port ของภูมิภาคซึ่งใช้งบการลงทุนเท่าไหร่คุณออสไทย
อืมเห็นว่าเป็นล้านล้านนะ
1 ล้านล้านโอ้
อืม
เลขศูนย์ในเตรียมไปหมดเด้อ
ครับ
ไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยเลขศูนย์6ตัว1 ล้านล้านแล้วศูนย์12ตัว โอ้ยเราตายแล้วเกิดใหม่ก็ไม่ได้เงินก้อนนี้เนาะ
อืม
โดยจะใช้งบร่วมทุนจากต่างประเทศและสัมปทานเวลา50 ปี เราสองคนต้องไปก่อนแล้วก็เกิดใหม่ชาติหน้าเด้อ คาดว่าสามารถเปิดบริการในเดือนตุลาคม
<laughs>
2530อ้าว คุณออมมีประเด็นอะไรไหมฮะที่จะแนะนำที่รู้ว่ามี
ครับ ก็ อย่าง ถ้าทำแลนบิดก็คือของคอดกระตัวนั้นก็ตัดไปนะไม่มีอีกแล้ว
เขาจะขุดแล้วไง
ครับ
ขุดได้ยิ่งเป็น3 ล้านล้านเลยคนนี้นะ
อ่าฮะ ครับครับผม ก็ถือว่า
แล้วมันก็เข้าผนวกกับความกลัวว่าเราจะเสียประเทศไทยออกไป
อืม
ด้ามขวานจะไม่มีไง
ครับครับก็ไม่พูดถึงต่อไป
แต่นี่ มันมีคนประท้วง
<laughs> อ่าฮะ ก็
เป็นกลุ่มประท้วง
ครับเป็นความเห็นที่ต่างกันนะฮะ
จริงๆมันก็เป็นตามระบบประชาธิปไตยนะ
<laughs> ครับ อืม
ต้องมีคนเห็นดีบ้างต่างบ้างแต่พี่ก็ขอชมท่านนายกเศรษฐานายกนิดของเราเนาะแต่ไม่นิดเลยตัวใหญ่มาก
ครับ อ่าฮะ
ที่ท่านบอกว่ามันก็มีความเห็นต่าง แต่ก็มีเราก็รับฟังค่อยๆแก้กันไปเป็นอารมณ์ดีอยู่นะ
ครับครับนะฮะ
ก็ให้ ภาษาอีสานก็ให้เนาะ มันไม่ถูก
<laughs> ครับครับเวลาหมดพอดีครับ
งั้นก็เดี๋ยวเราคุยต่อเนาะวันนี้ต้องกราบขอบที่แบบเสียงแห้งแรงน้อย
เวลาหมดแล้ว ครับ ครับครับผม
นะคะเป็นประเด็นใหญ่ของไทยก็ลูกค้าก็คงจะมาร่วมลงทุนนี่แหละ
ครับ
ประเทศไทยตรง
ครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ไทยรัฐนะคะหนองคายสบายดีฝากผู้ท่านผู้ชมไปอุดหนุนด้วยนะคะ
ครับ
หลังมัสยิดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับแล้วก็รายการชาว หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ